สวัสดีค่ะ Penn นางฟ้าพยาบาลค่ะ วันนี้แบ่งปันวิธีแก้ปวดหลัง โดยให้ทางเลือก โดยใช้วิธีเปลี่ยนอิริยาบถการลงและลุกขึ้นจากเตียงเพื่อการ กระตุ้นให้กล้ามเนื้อหลังยืดหยุ่นและสามารถพยุงกระดูกหลังให้ตรงเมื่อคุณดูคลิปนี้จบ คุณจะรู้สึกและพูดออกมาว่ารู้งี้ทำแบบนี้มานานแล้ว เราไปทำพร้อมๆกันเลยค่ะ เริ่มด้วยการ คลานขึ้นเตียง การคลานเป็นการจัดปรับกระดูกสันหลัง เริ่มด้วยการวางมือทั้งสองข้างทำมุม 30 องศากับหัวไหล่ เงยหน้าขึ้น ท่านี้เรียกท่างูใน โยคะ หายใจเข้าออกนับ 1 ถึง 30 ท่าแมว เหยียดแขน ลดไหล่ โยกสะโพกไปด้านหลัง นับ 1 ถึง 30 โยกสะโพกไปด้านหลังวางบนส้นเท้า ท่าเต่าหรือท่าเด็ก หายใจเข้าตามปกติ ทำอีกครั้ง ท่างูเป็นท่าที่ช่วยในการคลายกล้ามเนื้อหลังหลังจากที่คุณทำงานนั่งหรือเดินมานาน ท่านี้ถ้าใครปวดไหล่ ปวดแขน สามารถโยกซ้ายโยกขวา คลายกล้ามเนื้อไหล่ได้ สำหรับท่าเด็กหรือท่าเต่า คนที่มีอาการปวดเข่าไม่ต้องทำ เริ่มนอนด้วยการงอข้อศอก ยืดแขนข้างที่ต้องการตะแคง ไปบนเหนือศีรษะ ตะแคงให้เป็นเส้นตรง ศีรษะหลังเป็นเส้นตรง หนุนหมอน นอนหงายหลับสบายจนถึงเช้า เราลุกขึ้นจากเตียงด้วยการนอนคว่ำ เริ่มโดยการ ยืดแขนด้านที่ต้องการตะแคงไปข้างบนเหนือศีรษะ ตะแคงเป็นเส้นตรง ดัน ตัวขึ้น เริ่มด้วยท่างู ท่างูช่วยคลายกล้ามเนื้อหลังจากที่คุณนอนท่าเดิมมานาน เป็นเวลา 8 ชั่วโมง กล้ามเนื้อหลัง หดตัว แมวก็ช่วยการ คลายกล้ามเนื้อหลัง เต่าคลายกล้ามเนื้อหลัง 3 ท่านี้ ท่างู ท่าแมว ท่าเต่า ทำวันละ 3 ครั้ง ตอนเช้า ก่อนลงจากเตียง ก่อนนอน 3 ครั้ง เป็นวิธีที่แก้การปวดหลังได้อย่างยอดเยี่ยม ถ้าคุณเห็นคลิปนี้มีประโยชน์ กดไลค์ กดแชร์รัวๆเลยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ